สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้สิพามากินแนวแซ่บร้านดังครับ เป็นร้านดังที่เปิดมาหลายปีแฮง ผมอยากฮู้ว่ากำไรเอาไปไว้ไส เนี่ย ร้านนี้ครับ ลูกชิ้นไม้ละ 3 บาทครับ เริ่มต้นไม้ละ 3 บาทเท่านั้น สะอาดถูกหลักอนามัย สุภัสสร 2009 เพิ่นว่า นี่ครับ ของกินก็หลากหลาย ลูกชิ้นมีหลากหลายอย่าง แบบนึ่งก็มีครับ หรือว่าผู้ใดมักแบบทอดก็เอาครับ อันนี้ไม้ละ 5 บาท อันแดงๆ ใหญ่ๆ น่ะ แต่ว่าอันนี้ อันลูกชิ้นหมูนั่นไม้ละ 3 บาท นี่ครับ ตามนี้เลย 3 บาท 5 บาท 3 บาทนี่ก็มีอยู่สี่หน่วย ส่ำไม้ละ 5 บาทที่เฮาเห็นทั่วไปครับ แต่ว่าร้านนี้ขาย 3 บาทเท่านั้น บ่แพงครับพี่น้อง นี่มีหมู มีเอ็นไก่ ฮอทดอกน้อย ลูกชิ้นปลา นะ เอ็นเนื้อ เอ็นหมู เอ็น โอ้ มีทุกอย่างครับ เกี๊ยวก็มีครับ นี่ไม้ละ 5 บาทเท่านั้น ไม้ใหญ่ส่ำไม้ละ 10 พุ้นล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าขายแค่ไม้ละ 5 บาทครับ เนี่ย เดี๋ยวจะเอาจักสองไม้ครับ เกี๊ยวของโปรด เอามาเบิ่งหลังร้าน นี่ครับ ออเดอร์ก็หลากหลาย คนถ่าแบบหลายครับ โดยเฉพาะพวกออเดอร์เมนูแกร็บ ไลน์แมนนี่สิมาซื้อหลายพิเศษครับ นี่ครับ ตักน้ำจิ้มใส่ถุงแล้ว ทางนั้นก็ทอดแล้วครับ นี่เทลงไปเนี่ย ให้เฮาเห็นเบิ่งแบบสดๆ จังซี่เลย นี่ คนๆๆ ครับ มันสิไหม้ หยิบหยิบหยิบใส่ถุงครับ นะครับ นี่ เป็นตากินครับ หอมหอม น้ำจิ้มก็เป็นตาแซ่บ นี่ไม้บักใหญ่นี่ครับ นี่ไม้ละ 3 บาทเท่านั้น นี่ ไม้ละ 3 บาทเนี่ย 3 บาทเนี่ย บ่แพงนี่ 3 บาทนี่ตกใจเลยผมเนี่ย ยืนถ่าแล้วบัดเนี่ย เพื่อสิได้กิน คนมันหลายเนาะ ตามคิว ลาวก็ตั้งใจเฮ็ดอยู่พุ้นนะ เทิงไลน์แมนเทิงแกร็บ ใจเย็นเด้อครับ ถ่าก่อนจักคราวว่าซั่น นี่เททอดลงไปแบบนี้เลย เททอดลงไปแบบเป็นไม้เลยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นฮอทดอกน้อย ลูกชิ้นก็มีหลายครับ ก็ยังสงสัยอยู่ ว่าเป็นหยังลาวเอากำไรมาแต่ไส ลาวขายราคาก็บ่แพง นั่นเป็นโปรครับ นี่ครับ ก็สิมี 7 ไม้ราคานี่ 10 ไม้ราคานั่น ตามป้ายครับพี่น้อง พิกัดร้านครับ ก็สิอยู่ตรงข้างเซเว่น ข้างๆ เซเว่นเลย แต่ว่าอยู่ตรงข้ามกับสนามอุบล UMT หรือมหาวิทยาลัยโพลีนั่นเอง อ้าว ถ่ายบ่ทันหันใดแล้วล่ะ ลาวเอามาให้ล่ะ เดี๋ยวสิพากันมานั่งซิมแบบสดๆ เลย เอาหม่องนี้ล่ะ อ้าย บ่มีโต๊ะนั่งเนาะ ก็นั่งมันข้างๆ นี่โลดแล้ว ใส่โลด เดี๋ยว นั่งแก็บๆ ก่อน หยิบออกมา ได้หลายอย่างอยู่ครับ สั่งไปหลายไม้อยู่ อันน้ำจิ้มครับ ฮ้อนๆ เลย อุ่นๆ เลยนี่ ถุงใหญ่ๆ แกะก่อนพี่น้อง แกะออกดีๆ ก่อน ตีถุงออกมัน นั่นละ ตำดังครับ หอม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  เอา มาครับ มากินนำกันครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันนะครับ เดี๋ยวผมขอหยิบขึ้นมาก่อนจักหนึ่งไม้ สิกินหยังดีเนาะ อันนี้ละกัน บ่แน่ใจว่าเป็นอีหยังครับ เพราะว่าทอดมันสุกแล้ว แนมบ่รู้เรื่องว่ามันเป็นลูกชิ้นหยัง แต่สิซิมก่อน เอาเด้อ มาครับ สาม สอง หนึ่ง กินไปสองหน่วยเลย ฮ้อน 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 เรื่องรสชาติก็ใช้ได้เลยครับ ไม้ละ 3 บาทนี่ได้ เอ้ย ได้แบบหลายไหม ซ้ำไม้ละ 5 บาทว่าเถาะไป มาอีกจักคำมึง เป่าก่อนครับ มันฮ้อน มึงหันนั่น มันกินเข้าไปแล้วมันฮ้อนแฮง นี่ก็ยังฮ้อนคือเก่าอยู่ โอ้ ดาดปากเบิดแล้วล่ะ เอา มา สุดยอดครับ แซ่บ ต่อด้วยเกี๊ยวครับ ของโปรดครับ ไม้บักใหญ่เลย อันนี้ไม้ละ 5 บาทครับ คันสิแพงขึ้นมา 2 บาท เป็นไม้ละ 5 บาทครับ เกี๊ยว เกี๊ยวนี่ก็บ่แม่นเกี๊ยวเปล่าเด้อพี่น้อง เพิ่นสอดไส้ข้างในพร้อม นี่ มา กินให้เบิ่งครับ สิเป่าเฮ็ดหยัง เกี๊ยวมันบ่ได้ฮ้อน เอา เจิบ นี่มีไส้ข้างในพร้อมนี่พี่น้องนี่ ไส้แดงๆ นี่ มีไส้นำครับ บ่แม่นแผ่นเกี๊ยวซื่อๆ ใด นี่ไส้ที่มีอยู่ข้างในนี่ เอา ตุ้ยอีกก่อน ตุ้ยคักๆ นี่ ดูดนิ้วพร้อม แซ่บครับ น้ำจิ้มก็บ่ได้ขี้ร้ายครับ เข้ากันดีอยู่ แซ่บแซ่บ แม่ค้าก็แนมเบิ่งหลายๆ พากันมานั่งกินหยังอยู่นี่เพิ่นว่า อยากกินนี่เนาะครับ ก็สินั่งกินอยู่หม่องนี้ละ มันบ่มีหม่องให้นั่ง เอ้า แซ่บ สุดยอด มาเจ๊ ฮะ ฮอดแล้วบ่ กินนำกันซั่น อ้าว เจ๊ฟ้าสาง ย่างเข้าไป เอาเอื้อย มากิน กินนำกันเฮา กินแบบเข้าบ้านเฮานี่ล่ะเว้ย นั่งยาก ใส่โลด แซ่บคือเก่าละนี่ เอา เจ้าสิกินหยัง เดี๋ยวเบิ่งก่อน สิเอาหยังแหน่ กินลูกชิ้นหยังดี อันนี้หรือว่าวะ อันนี้ก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้ล่ะ ขาวๆ นี่ นี่ เอานี่ก็ได้นี่เอื้อยนี่ เอาไปน้ำดำนี่เจ้านี่ เอา มันบ่ได้ดำ มันสุกซื่อๆ เอา ลูกชิ้นปลา จัดก่อน ใส่กับผักพร้อม มันเคยเป็นตาแซ่บแท้เนาะบัด นี่ค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ ยัด นี่ ป๊าดติโถ ผู้น้อยๆ นึงคือกินคำใหญ่แท้ แซ่บ รสชาติดี พิกัดร้านก็อยู่ข้างเซเว่น ตรงข้ามโปลีครับผม มหาวิทยาลัยโปลี หรือสนาม UMD ครับ สนามฟุตบอลนะครับ อันนี้เป็นฮอทดอกแดงบัดนี้ เอาเอื้อย เอา ฮ้อนว่าซั่น น้ำจิ้มก็มีความเผ็ดสักเล็กน้อยอยู่ครับ แต่ว่าก็กินได้ บ่ได้น่าเกลียดแฮง เอา ลุงมานี่มา มาเปลี่ยนกันถ่ายนี่มา เอา เข้ามา ฮอดคิวลุงบัด เอา เหลือยังหยังให้กินแน่ล่ะ โอ้ย ก็บักหลายนึงแหละเนาะ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นเอ็นไก่ครับ ลูกชิ้นเอ็นไก่หรือเอ็นหมูนี่แหละครับ ผมบ่แน่ใจ เพราะมันสีมันสุกแล้วมันแนมบ่ค่อยรู้เรื่องนะพี่น้อง นั่งพับเพียบ โอ้ คือกุลสตรีแท้วะ นั่งจั่งซี้ตั๊ว นั่งกินข้าว นั่งงามๆ ตั๊วเนาะ เอ้า เอ้า คัก แทนที่สิจิ้มเอาใหม่ มาจิ้มเอาของกัน เอ้า ยัดเข้าไปบัดเนี่ย โอ้ ฮ้อน แซ่บ แซ่บ ไม้ละ 3 บาท พี่น้อง ไม้ละ 3 บาทเท่านั้น แต่ว่าได้ลูกชิ้นสี่หน่วย กำไรลาวเอาไว้ไสวะ ลาวมาแต่ไสวะกำไรนี่ เป็นตาหายากอยู่ โอ้ เอาถ้วยลงไปคักๆ มาพี่น้อง กินนำกันครับ สาม สอง หนึ่ง ฮะ อิหยังอะ สาม สอง หนึ่ง ยัดว่าซั่น เออ แซ่บ อิหยังนั่นน่ะ แนมหยัง โอ้ แนมเจ๊ ยัดคือกันทั้งนี้ กินนำกันไป เอาป้อนกัน โอ้ย ส่งฮักกันแฮงแท้เนาะ คู่มื้อนี้ คักหลายนะ คักกะด้อ เอา แม่นหยัง ไผมา เจ้าของร้าน ถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่าย ลาวสิถ่ายวิดีโอไปลงทางช่องยูทูบ แล้วก็แฟนเพจเพิ่นคือกัน มาอ้ายครับ มากินนำกัน โอ้ย เอาโลด เอาโลด ไอ้ถ่ายนะ เดี๋ยวสิเอาลงติ๊กต็อกให้พร้อมแล้ววะ ขอบคุณหลายๆ ครับ นะ มึงหันขอโทษหลายๆ เด้อ บ่ได้ต้อนรับอย่างดีแล้ววะ เพราะว่าลาวคาขายของ บ่เป็นหยังครับผม เข้าใจครับ ลูกค้าเขาหลาย เอา กินต่อเฮา บาดเนี่ย เจ้าของร้านเพิ่นมา มึงหันน่ะ ย่างลงมาอีกแล้ว เอ้า มันหยังอีกวะเนี่ย อิหยังอ้าย มันหยัง ลืมหยัง จ่ายแล้วเงินน่ะ จ่ายแล้ว บ่แม่น เพิ่นมาสอบถามนะครับ เอ้า ก็เลยย่างไปเบิ่งลาวทอดบัดเนี่ย หอมๆ ครับ สุดยอด เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมครับ เยี่ยม ฝากร้านนำแหน่เด้อครับ นี่ ซาวร็อก มาครับ มาอุดหนุนแหน่เด้อพี่น้อง มาเด้อ